ไพ่พรหมญาณ by ธนาวดี มารีวิวดวงประจำเดือนมิถุนายน 2568 การดูดวงด้วยไพ่พรหมญาณนะคะ การดูดวงโดยภาพรวมนะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะคะ ติดตามตามราศีดังต่อไปนี้เลยค่ะ ราศีกุมภ์ค่ะ ประจำเดือนมิถุนายน เรื่องการงานและการเงินมาดูไพ่กันเลย ท้าววิรูปักษ์ เทพพระจันทร์ พญาครุฑกับนางกากี คุณเป็นคนทำงานที่ค่อนข้างละเอียดรอบคอบ เก็บรายละเอียดทุกเม็ดทำให้คุณมีงานในมือค่อนข้างสูง เจ้านายไว้ใจนะคะ ให้ความช่วยเหลือหลากหลายอย่างนะคุณรู้สึกเหนื่อยล้าหมดแรงหมดกำลังนะคะ ระวังปัญหาความรักที่มันไม่ถูกต้องเรื่องศีลธรรมจะกระทบกับหน้าที่การงานของคุณนะคะของการเงินเนี่ยยังเป็นช่วงที่ต้องหมุนเวียนนะคะคิดเรื่องเงินคิดเรื่องการหมุนเงินนะคะกับภาระหนี้สินที่จะต้องรับผิดชอบจะไม่ไหวแล้วเรื่องของหนี้สินเริ่มจะมีปัญหาบางท่านอาจจะต้องขั้นตอนชั้นศาลต้องเข้าเจรจาประนอมหนี้ต่างๆโดยรวมยังดีนะคะมีคนในครอบครัวให้การช่วยเหลือคุณได้ในบางส่วนไปเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภค่ะมาดูไพ่กันเลยค่ะกามเทพท้าวทัตตร ขงเบ้งช่วงเดือนนี้คุณมีโชคลาภถึงวาระของคุณแล้วหากว่าคุณเป็นคนที่ทำดีอย่างต่อเนื่องยึดมั่นถือมั่นในความดีทำบุญกุศลหนุนนำจะได้รับโชคลาภจากการเดินทางเช่นขอพรที่ต่างประเทศนะคะในละแวกเอเชียเช่นแบบฮ่องกงก็จะเป็นเรื่องดีของตัวคุณด้วยเลขที่เด่นคือ4 4 2 6 6และ162ค่ะต่อไปเรื่องเกี่ยวกับความรักค่ะมาดูไพ่กันเลยพญายมราช กุมารทองพานบุญจับนางโมราความรักที่มันทุกข์ใจที่มันจบลงแล้วนะคะบ่วงรักที่มันต้องยังเหนี่ยวรั้งคุณ คุณยังห่วงกับลูกและหน้าที่การงานหรือการดูแลลูกไม่ได้ดีสักทางมันไปไม่สุดสักทีอะไรได้ไม่เต็มที่เท่าที่คุณ อยากจะให้เป็นถึงวาระโอกาสที่เหมาะสมคุณจะพบกับความอิสระความสุขมากๆหากท่านใดยังรักยังเหนี่ยวรั้งคนหมั่นมีเหตุมีผลนะหากท่านใดที่ยังมีความรักนะคะยังเหนี่ยวรั้งยังมีบ่วงรักที่มันผูกพันกันอยู่นะคะยังไม่เลิกกันขาดใช้ความรักเป็นเครื่องผูกกันไว้นะคะด้วยเหตุและผลเข้าใจกันในเชิงลึกนะคุณก็จะอยู่กันได้ยาวๆต่อไปเรื่องสุขภาพมาดูไพ่กันเลยค่ะเทพธิดาพระจันทร์หนุมานกับนางเบญจกาพระทักษะระวังโรคติดต่อเกี่ยวกับการเปลี่ยนคู่นอนแบบไม่ป้องกันทำให้คุณติดโรคจากเพศสัมพันธ์หากคุณขาดสติยังคิดยั้งทำเพียงไม่กี่วินาทีแต่คุณจะต้องทุกข์ทนทรมานตลอดชีวิตนะทั้งชีวิตที่มีอยู่รักคู่ครองนะคะอย่าเปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆจงรักและให้เกียรติในเรือนร่างของตนเองหากท่านใดที่รักเดียวใจเดียวอยู่อาจจะเปลี่ยนสถานที่การนอนไปพัก ตากอากาศที่อื่นที่ที่มันสวยๆ บางท่านเนี่ยอาจจะมีปัญหาในส่วนของการที่คุณจะทำอะไรที่มันไวๆระวังปัญหาเกี่ยวกับพวกระบบเลือดต้องกระทบตั้งแต่ปากถึงปอดหมั่นดูแลสุขภาพนิดนึงติดตามเป็นกำลังใจให้กับคนทำอย่าลืมนะคะ ทานศีลภาวนาให้ถึงพร้อมนะเป็นเครื่องป้องนะคะ คุ้มครองคนดี